ดอกเบี้ยมันมีสองภาพนะครับคุณลองนึกถึงภาพว่าคุณผ่อนบ้านแล้วคุณต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่เมื่อเทียบกับราคาบ้านยิ่งราคาลดเท่าไหร่5ปีที่คุณจ่ายผ่อนไปคุณต้องจ่ายเงินเท่าไหร่มากกว่าราคารถจริงๆคุณจะเข้าใจพลังของดอกเบี้ยต้นถ้าคุณเป็นหนี้ แต่คุณกลับไม่ใช้พลังในเชิงลบอันนั้นเนี่ยมาใช้ในพลังในเชิงบวกไม่เข้าใจหรอว่าดอกเบี้ยมันมีพลังขนาดไหนก็คุณจ่ายเงินกู้แต่ละเดือนเนี่ยมันเหนื่อยไหมแต่คุณมีวินัยกับการจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้มากกว่าวินัยของการเอาเงินไปลงทุนและจะรวยเมื่อไหร่จ๊ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องมีความเชื่อมั่นว่าพลังของดอกเบีย้ยทบต้น hmm. มันมีพลังมหาศาลผมไม่รู้ว่าเบิร์ดเอาเบิร์ตไอสไตล์พูดหรือเปล่าว่าไม่มีพลังอะไรในจัก,กรวาลจะยิ่งใหญ่ไปเท่ากับพลังของดอกเบีย้ยทบต้น hmm. เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนฉลาดคนเก่ง hmm. ถึงจะประสบความสำเร็จในการที่จะลงทุนเ hmm. พราะพิสูจน์มาแล้ว hmm. นะครับเรือใบก็วิ่งได้แม้ว่าจะถวนลมเพราะเราเข้าใจธรรมชาติของลมเช่นเดียวกันนะถ้าเรารู้ว่าไอ้พลังของดอกเบีย้ยทบต้นมันมีพลังขนาดไหนถ้าเราใช้มันเป็นและพลังของดอกเบีย้ยต้นมันมีพลังในเชิงลบด้วยนะครับก็คือเมื่อคุณกู้เงินคุณต้องเข้าใจด้วยนะมันมีพลังของเงินกู้อยู่เป็นกันตรงนี้เห็นภาพชัดมากมันเหมือนว่าพี่ก,กำลังจะบอกว่าคนเป็นหนี้อ่ะ เราทนทุกทรมานกับการจ่ายดอกเบี้ยหรือเป็นหนี้ทุกเดือนแล้วชีวิตเราก็ยังอยู่ในวังวนหนี้ไปตลอดแต่ถ้าในทางกลับกันรเราเอาพลังการทกต้นไปเป็นพลังของการได้ปันผลหรืออะไรในการย้อนกลับมาเป็นพลังคอมพาว์เนี่ยคุณจะหนีไม่พ้นวังวนความรวยนะเพราะคุณจะได้ตังเข้ามาตลอดเรื่อยๆอย่างนี้นะพี่บีเนาะมันจะอาจจะมีบางช่วงที่เราจมลงนิดนึงแต่มันก็จะกลับไปรวยขึ้นเรื่อยๆรวยขึ้นเรื่อยๆรวยเรื่อยๆเหมือนกับที่คุณจ่ายค่าบ้านไปเรื่อยๆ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  ธรรมชาติของการเติบโตของดอกเบี้ยทบต้นดูให้ดีช่วง 11, 12, 13ปีแรกไม่ว่าคุณจะได้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามในเงิน1ล้านอีก35ปีข้างหน้ามันไม่เพิ่มขึ้นเยอะหรอกครับในช่วง10ปีแรกมันอันเห็นไม่ค่อยชัดแล้วคนจะเบื่อไหมพี่นะเบื่อดิเก็บมาตั้ง10ปีแล้วเก็บมาถึงตรงนี้ละเฮ้ยเอาไปซื้อแคมรี่สักคหนึงเอะจบเริ่มใหม่ คือคุณใช้เงินได้แต่สมมุติว่าในร้อยบาทที่เราหาได้เนี่ยคุณเก็บได้ยี่สิบาทก็ยังดีถ้าเก็บได้ห้าสิบาทคุณก็จะมีอิสระทางการเงินเร็วขึ้นเอางี้คนจีนเนี่ยสถิติตัวเลขจริงๆเลยนะครับ saving rate ก็คืออัตราการเก็บเงินเพื่อลงทุนเนี่ยประเทศจีนอีเยอะที่สุดเห็นเขาใช้ใช,ใช้ใช้กันเนี่ยแต่เฉลี่ยของประเทศจีนเนี่ยเขาเก็บเงินได้สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของราย<อ>ได้เนเงินที่เขาหาได้โอ้โหเกือบครึ่งนะ,เก,ะกเก่งมากนั่นคือคนจีน ถึงมีเงินเยอะไงคนจีนถึงถูกสอนให้ประหยัดมาตั้งแต่เด็กๆไงเป็นเค้าเจอร์ของเขาขนาดสวัสดีปีใหม่แฮปปี้นิวเยียเนี่ยเขายังไม่พูดคำว่าแฮปปี้นิวเยียเลยวันตุกจีนน่ะกงสีพระฉายแต่ว่าอะไรขอให้รวยถูกต้องในขณนะที่ประเทศไทยเนี่ยเราออมกันอยู่เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับก็อยู่ประมาณ28%ก็โอเคพอรับได้ อเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วนี่เห็นความเหลื่อมล้าเยอะนะถ้าคุณไม่ไปอยู่คุณไม่รู้หรอกเวลาเขาเหลื่อมล้าเนเขาโฮมเลสเลยนะเมืองไทยเองซะอีกที่โฮมเลสไม่เยอะและอยู่เป็นหลักแหล่งด้วยนะถือว่าถ้าอยู่ใต้ทางด่วนมีที่อยู่แล้วกันเพราะว่าเขาก็มีที่อยู่ของเขาแต่โฮมเลสของที่อเมริกานี่คือแบบทุกอย่างทากิจกรรมบนถนนหมดเลยดังนั้นเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยเชื่อไหมรับว่าเซฟิงเลสแค่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เขาคือกลายเป็นผู้บริโภครายใหญ่ของโลกไนีเพราะเขาใช้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินที่เขามี แต่คนจีนใช้เงินแค่ห้าสิบปอร์ซของเงินที่เขามีมดังนั้นปริมาณการใช้ของบอริการมันถึงได้เยอะไงเพราะเขาเขา้เขาใจเรื่องหรือเปล่าผมไม่รู้แต่อยากให้รู้ว่าช่วงต้นๆเนี่ยมันเหนื่อยแต่พอผ่านระยะเวลาไปคุณก็จะเห็นผลธรรมชาติของคนรวยอยู่ที่ช่วงห้าสิบห้าถึงหกสิบห้าเป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติที่บางทีบางคนฝืนไปหน่อยสมมุติเราสามสิบกว่าแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันจะต้องอายุน้อยร้อยล้านหรือเปล่านะมาสอนการออมมันไม่ทันใจอ่ะพี่บีนะ คุณไม่เข้าใจธรรมชาติหนึ่งไงว่าถามว่ามีคนรวยไหมมีถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติหนักขนาดแบบหนักมากเลยนะคุณจะเข้าธรรมชาติว่าไอ้แสงโฟตอนที่วิ่งมาที่โลกเนี่ย ไอ้แสงแดดไอ้โฟตอนเนี่ยที่วิ่งเข้าไปที่ใบไม้แล้วไอ้โฟตอนตรงนี้ไปกระตุ้นให้ใบไม้สังเคราะห์แสงเปลี่ยนจากพลังงานแสงอนาะทิตย์ให้เป็นพลังงานแป้งแล้วให้เรากินเป็นพลังงานต่อไปได้เนี่ยคุณรู้ไหมว่าไอ้แสงโฟตอนแต่ละแสงที่ออกจากดวงอาทิตย์เนี่ยแต่ละดวงที่มีพลังงานมากมายมหาศาลเนี่ยมันดีดดิ้นอยู่ในดวงอาทิตย์เนี่ยดัาบางโฟตอนเนี่ยดีดดิ้นอยู่เป็นล้านปีถึงได้ออกมานะ แล้วคุณนึกถึงภาพสิว่าอุ้ยไออดอกเบี้ยต้นต,ต้นมันคืออันนั้นน่ะคุณต้องอดทนรอนานมากในดวงอาทิตย์อ่ะคุณต้องรอตั้งหลายปีกว่าจะดีขึ้นมาอย่างเงี้ยสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คุณได้ร้อยสามสิบสามล้านนั่นสามสิบห้าปีจากเงินหนึ่งล้านถ้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ยี่สิบแปดล้านเอาเอาโง่ๆเลยห้าเปอร์เซ็นต์คุณก็ได้ห้าล้านนั่นหมายถึงว่าห้าเท่า แต่ช่วงแรกมันไม่ได้ไเลยเลยคือไม่ว่าคุณจะทำสิบห้าทำสิบทำห้าทำหนึ่งช่วงแรกเท่ากันอึดอัดไม่ไหวไม่อดทนเนี่ยคุณไม่เข้าใจธรรมชาติของการเติบโตของเงินคุณคิดว่ารวยเร็วได้ได้ไแต่มีกี่คนที่รวยเร็ว เนี่ยมันถึงได้เขากดที่มีคําถามขึ้นมาอีกคำถามหนึ่งยี 20, 80, ่สิบแปดสิบอะย <20, S 2> <ต>ี่สิบแปดสิบเนี่ยมันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะต้องเข้าใจนิดหนึ่งแต่มันใช้ได้หลายอย่างนะครับอย่างเช่นบางคนใช้ยี่สบแปดสิบในแง่ของว่าเฮ้ยมันมียี่สิเปอร์ซ็นท่านั้นที่เราสามารถคอนโทรลได้อีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์เราควบคุมไม่ได้ในโลกเราเช่นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเราจะรับมือกับมันยังไงเช่นฝนตกคุณคอนโทรลคคุณวบคุมได้ไหมไม่ได้นั่นคืออยู่ในแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ยี่สิบ เพราะนั้นเราจงควบคุมตัวเองเช่นในการลงทุนในตลาดหุ้นเราต้องดูแลหรือให้ความรู้ตัวเองมากที่สุดในขณะที่ความรู้20%ตรงนี้เนี่ยมันจะไปควบคุมอีก80%ที่เราควบคุมไม่ได้เพราะ80%นั้นอย่าให้ตายยังไงก็ควบคุมไม่ได้คุณจะไปควบคุมภัยรรมชาิไม่ให้เกิดสงครามไม่ให้เกิดโรคระบาดไม่ให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจไม่ให้เกิดไม่ได้อยู่ในวิสัยของเราจงควบคุมสิ่งที่เราควบคุมได้ให้ดีที่สุดนั่นก็คือ Data ข้อมูล ธรรมชาติ <c oughs> ตเรา,าต้องเข้าใจนั่นคือต้องเข้าใจในองเข้าใจในต0ตรงนั้นแค่นี้เองเราไม่ต้องเข้าใจทั้งหมด100%หรือ20% 80ก็ไปใช้ในหนึ่งขนาดว่าการลงทุนทําไมมีคนประสบความสําเร็จแค่20%คนที่ไม่ประสบความสําเร็จ80% มันเป็นสมการที่ไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดขึ้นก็เป็นธรรมชาติตัวเลขนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงว่าถ้ามันมันไม่กลายเป็น30-70วัตแล้วทาไมความไม่เข้าเทียมกันมาถึงได้ฉีกอยู่อย่างนี้มาตั้งนานแล้วมันไม่เคยเข้ามาเข้ากันทั้งทีทั้งหลายีหลายประเทศพยายามจะให้มันบีบเท่ากันจีนพยายามจะให้บีบให้มันเท่ากันขนาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์พยายามบีบไม่เท่ากันสุดท้ายก็ห่างกัน ความไม่เท่าเทียมกันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดคําว่า disparity inequality มันก็เกิดขึ้นอยู่ในโลกนี้เพราะคุณทุกคนก็พยายากจะมาบอกว่าทุกคนต้องเท่าเทียมกันเท่ียกันถามจริงเลยไอคนที่เรียกร้องความเท่าเทียมกันนะจริงๆนล้วในโลกนี้มันมีความเท่าเทียมกันหรือถ้าธรรมชาติมันเปลี่ยนไม่ได้ว่าต้องเป็น20 80จงทําตัวให้อยู่ในยี ครับมีคนพูดว่าคุณแปลกคุณไม่เหมือนคนอื่นทําไมคุณเก็บเงินทําไมคุณเลยลงทุนตรงนั้นทำไมคุณลงทุนตรงนี้ทําไมคุณไปเสี่ยงตรงนั้นคุณไปคุณเสี่ยงตรงนี้ทําไมคุณกล้าซื้อตรงนั้นแสดงว่าคุณไม่เหมือนคนอื่นถ้าคุณไม่เหมือนคนอื่นดีใจได้แล้วเพราะหลักการนี้มาทํางานมาตั้งนานแล้วในจักรวาลนี้จริงๆถ้าให้เราเรื่องจักรวาลนี้จะสนุกกว่านี้อีกนะครับจักรวาลคือสุดท้ายทุกอย่างมีวงจร กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารการลงทุนจาก Trader KP กดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนพวกเราพร้อมทั้งรับสิทธิพิเศษอีกมากมาย